นี่นะครับตีอาหารแมวให้เป็นเส้นแบบนี้ นะฮะ เพราะว่าแมวที่บ้านนี้กินยาก นะครับ นี่เมื่อกี้ลองไปแล้วครั้งหนึ่งมันออกมาเป็นเส้นอย่างนี้ นะฮะบางทีก็ชิ้นใหญ่นี่อย่างนี้ แต่ก็อย่างนี้เหมือนกันก็คือไม่กะให้มันเละเกินไปนะครับ ก็ เอาไก่มาต้ม ต้มกี่นาที
อู้ต้มนานอ่ะอืมมัน
ชั่วโมงหนึ่ง เนี่ยเพราะไฟไม่แรง
เออใช
นี่นะฮะชิ้นประมาณขนาดนี้
่
ซึ่งตอนแรกตีน้อยกว่านี้เดี๋ยวจะใส่ไปเยอะๆเลยเพราะว่าอันนี้ใช้เครื่องผสมอาหาร10 ลิตรนะครับแล้วก็หัวเป็นหัวใบพายเนี่ยใบไม้ นะครับ จะเริ่มตีด้วย speed ที่ต่ำที่สุดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยเพิ่ม speed นะฮะแต่ว่าร้อนมาก ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บลวกลวกลวก กินได้เนาะ
ได้
นี่ ก็ใส่ไป ใส่ไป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  นี่โอเค โอเค ประมาณ1 ใน 3 2 ใน 3 1 ในครึ่งหนึ่งโถไหมประมาณนะฮะ เครื่องรับได้สบายๆนะครับให้ดูก่อนนะครับแล้วก็ นี่ยกโถขึ้น นะครับนี่ยกโถขึ้นละนะครับก็คือยกโถขึ้นสุดเลยนะครับแล้วดูแกนตีนะครับเดี๋ยวถ่ายล็อกไว้ตรงนี้เลยนะเดี๋ยวจะลองเปิดเครื่องดูด้วย speed ต่ำสุดก่อนนะระวังกระเด็นนะ โอเค นี่ไหมฮะ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆจนกว่าจะตีเสร็จเรียบร้อย กระเด็นนะฮะก็คือใส่ได้ประมาณเนี่ยฮะประมาณนี้มากกว่านี้ก็กระเด็นละ เพิ่ม speed ยัง เพิ่มแล้วเนาะ
คนอีกรอบหนึ่งก่อนไหมคนก่อน
เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวคนอีกรอบหนึ่งก่อนนะฮะก็คือปรับตำแหน่งนิดหน่อย เพราะว่ามันจะได้ไอ้นี่เท่ากันหมด ควันนี่คือเกิดจากของที่เพิ่งต้มเมื่อกี้นะครับ คือไม่ได้รอให้เย็นแล้วก็เดี๋ยวผมเพิ่ม speed เป็น speed ที่2นะฮะ speed กลาง อ่ะ ก็คือบางทีมันจะชิ้นมันก็จะ คือเหมือนกับ มันเป็นการฉีกชิ้นส่วนเราก็ต้องหั่นขนาดให้เหมาะสมแต่เนี้ยคือเพิ่งทำครั้งแรก ก็คือเพิ่งหั่นมาตีด้วยเครื่องตัวนี้ครั้งแรกแต่จะเป็นการทำครั้งที่2ของครั้งแรกก็คือตีครั้งที่2ของครั้งแรกทำให้บางทีเนี่ยเรายังกะขนาดที่เหมาะสมไม่ได้ แต่ถามว่า โดยในสายตาแล้วเนี่ยโอเคไหมก็โอเคกว่าที่จะต้องมานั่ง
ฉีกเอง
ฉีกทีละชิ้นนะครับเดี๋ยวผมเครื่องก่อนเนี่ยให้ดู นะฮะเห็นไหมครับมันก็ยังมีชิ้นใหญ่อยู่ชิ้นใหญ่คืออันเนี้ยเราหั่นชิ้นใหญ่เกิน ก็คือต้องตีมากกว่านี้แล้วเนี่ยมันเนี่ยมีชิ้นเล็กๆไล่อย่างเงี้ยคือแมวกินนะครับ เนี่ยฮะมันก็เริ่มเป็นฝอยแล้วเห็นไหมเพราะฉะนั้น
นู่นนู่นนู่นกำลังจะกินแล้ว
แมวกำลังจะเริ่มกินแล้ว
นะดูดิแมวเนี่ยค่ะกำลังจะปีนกล่องที่เสร็จแล้วนะ
กำลังจะกิน อ่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวคราวนี้ลองใช้ speed 3เลยแล้วกันแล้วก็จะจบละนะครับแล้วเดี๋ยวให้ดูการตี เพราะว่าผมว่าอีกเทคนิคก็โอเคแล้วแหละ นี่นะครับ โอเคยัง พอยังพอแล้ว อ่ะ เดี๋ยวจะกลายเป็นไก่หยองไปนะฮะก็คือ ได้ที่มากอ่ะดูดิ นะครับ
อืมกำลังดีเลยอย่างนี้แหละอืมกำลังดีเลย
เนี่ย ลองดู เนี่ยนะครับถ้าใครเลี้ยงแมวเยอะๆขี้เกียจตีนะฮะ
อืม นู่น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 หลบความจะคว่ำไหมน่ะ
อ้าวเนี่ย
ปีนสองขา
เบาอย่าไปนี่ นี่นะครับเนี่ยถ้าใครเลี้ยงใครต้องทำอาหารนะฮะอันนี้คือไก่ ก็ นี่หมุนลงนะฮะเพื่อเอาถั่วออก
ถามว่าเละไหมก็ไม่เละนะเป็นเส้นนะมันไม่เละนะ
เดี๋ยว ร้อนหัวร้อน เนี่ยนะครับ
โอเคเลยโอเคกว่าคือไก่คือต้องบอกก่อนว่า
อ่ะลองให้ดู อ่ะหยิบมาหน่อยก็ได้ไม่ร้อนแล้ว
แมวอะค่ะเขาจะกินแบบเนี่ยเป็นเส้นๆแบบเนี้ยเขาจะกินเป็นเส้นๆเขาจะไม่ชอบกินแบบสับๆเนาะอันนี้เราทำเอาใจแมว
อ่ะแค่นี้ก็เดี๋ยว ทำอีกก็เดี๋ยวก็เละไปอันนี้ก็ยังเหลือโหชิ้นใหญ่อยู่อย่างนี้เพราะว่าเหมือนกับเราหั่นชิ้นใหญ่ไปพอมันชิ้นแค่เนี้ย
ใช่ อ่า
คือถ้าคุณหั่นชิ้นแค่เนี้ยมันตียังไงมันก็ไม่ออกมาเป็นเส้นนะเพราะว่ามันเหมือนกับไม่มีแรงดึงระหว่างชิ้นแล้วไงอันนี้ก็คือคุณตีอีก5 นาทีมันก็ไม่ยุ่ยนะ จะมีแต่ไอ้พวกนี้แหละที่เละแทนเพราะว่านี่มันออกมาเป็นก้อนละนึกออกไหมครับ มันก็จะปนกันซึ่งถามว่าโอเคไหมก็ ลองคิดดูว่าถ้าต้องสับถ้าต้อง หั่นหรือฉีกเนี่ยด้วยประมาณเท่านี้ครับก็ใช้เวลาเท่าไหร่แต่นี่คือใช้เครื่องผสมอาหาร ตีในเวลาแป๊บเดียวนะฮะ ก็เดี๋ยว น่าจะตีแล้วเท่าไหร่2 โลกว่าเนาะ2 โล
ทั้งหมดนี่
2โล
ทั้งหมดอะมัน5 โลแต่ว่ารอบแรกน่าจะประมาณสักโลหน่อยๆนะ
ไม่ถึงโลอันนี้ใช้หมดเลยเหรอ
อืม อันนี้ใช้หมดเลย5 โลเลย
อันนี้อยู่นี่เท่าไหร่
นี่น่าจะ3 โลได้นะ
3 โลเหรอ
3 โลกว่าได้นะ3 โล
ก็อันนี้คือไก่นะครับแล้วเดี๋ยว หมูไว้ในโอกาสถัดไปซึ่งก็คิดว่าน่าจะได้เหมือนกันก็คือเพียงแต่ว่าอย่าใช้หมูที่มัน ติดมัน นะฮะแล้วก็ต้มให้มันแบบไอ้นี่หน่อยนะครับ
อันนี้เราใช้อกไก่เนาะ
ใช้อกไก่
อืมใช้อกไก่
นะฮะโอเคนะครับใครเลี้ยง แมว หรือต้องทำอาหารเยอะๆเนี่ยฮะอันนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ใครเลี้ยงหมาก็มีเครื่องบดหมูที่สามารถบดโครงไก่ได้เครื่องอยู่ไหนเครื่องอยู่ที่หนึ่ง
อืม โอเค
นะฮะ ก็โอเคครับขอบคุณมากครับ